สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าจีจะมาอัปเดตต้นหน้าวัวใบของป้าจีนะคะ อันนี้คือต้นแม่มันเนี่ย ใบที่เขียวๆเข้มๆอ่ะ ป้าจีมาขยายพันธุ์ด้วยการ ตัดกิ่งเนี่ยมาชำ ป้าจีตัดมาสองกิ่งเนี่ยสองกิ่งที่มันจะมีใบอ่อนๆติดมาด้วยนะ เนี่ยพอใบอ่อนเขาออกมา ดูสิคะสวยงามมากเลยออกมาอ่อนๆออกมาสามใบเลยชุดนี้เนี่ยอันนี้เริ่มใบแข็งแล้ว เนี่ยใบอ่อนๆขยายพันธุ์แบบนี้จะรวดเร็วทันใจนะคะพี่น้อง หน้าวัวใบหรือโชคเก้าชั้น เป็นไม้มงคลจ้ะ ขยายด้วยวิธีนี้เนี่ยโตเร็วมาก อันนี้ประมาณ3 เดือนค่ะ ส่วนต้นนี้นะจ๊ะป้าจีเพาะเมล็ด ต้นนี้เพาะเมล็ดจ้าขวบปี1 ปีพอดีเลยเนี่ยค่ะพวกที่ชอบลุ้นทุนน้อยเนี่ยลุ้นเอานะคะ มีความสุขในการลุ้นวันไหนเขาจะโตเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ค่ะปีหนึ่ง ได้แค่นี้ก็ได้อยู่นะ ป้าจีชอบลุ้นว่ามันโตแค่ไหนแล้วเนี่ยสวยงามมากเลย อันนี้โชคเก้าชั้นนะคะเพื่อนๆเป็นไม้มงคล อันนี้รุ่นเดียวกันแต่ต้นเนี้ยสมบูรณ์ที่สุด อันเนี้ยเนี่ยก็1 ปีเท่ากัน1 ปีได้3 ต้นพี่น้อง ได้ต้นใหญ่ต้นกลางลงมาเนี่ย ส่วนพวกนี้ก็ป้าจีก็เพาะเมล็ดเหมือนกันเพาะลงในกระถางเลย นี่ค่ะเพาะลงในกระถางไม่ต้นอะไรมาแมงมา แอบกัดกินแล้วนี่แมงกิ้งกือตัวเล็กๆกระถางนี้ได้กี่ต้นได้3อันนี้ป้าจีแยกออกมาแล้ว แยก นะคะโชคเก้าชั้น หรือหน้าวัวใบนะคะพี่น้องป้าจีชอบลุ้นว่ามัน ได้เท่าไหร่อันนี้ก็ไม่ถึงปี อันนี้ประมาณ6 เดือน 6 เดือนได้ตัวแค่นี้พี่น้องได้ต้นแค่นี้ยังไม่โตเท่าไหร่ นี่ก็กำลังงาม เพาะไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะคะ โชคเก้าชั้นทั้งนั้นเลย ป้าจีชอบลุ้น นี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นโตเอามีอะไรเนี่ยกับมีกะเพราเหรอ กะเพราบ่เอาค่าเยอะแล้ว อันนี้ก็โดนหนอนซิวไป3ใบ4ใบ5ใบ ลุ้นดีนะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้ป้าจีก็จะแยกใส่กระถางใหญ่ ต้นโชคเก้าชั้นหรือหน้าวัวใบป้าจีก็มาอัปเดตว่าป้าจีเพาะเมล็ดแล้วได้แค่นี้นะคะ เหลือเมล็ดอยู่ในตู้เย็นว่าจะส่งให้ป้าควร ยังไม่ได้ส่งเลยจะปีแล้วป้าควร
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
สวย งามมากเลยพี่น้อง ใบอ่อนๆเนี่ยโอ้โห สวยมากเลยฟอร์ม มาตรฐาน เราเพาะเองมันเกิดมาเราก็ภูมิใจเนาะ อันนี้ขยายด้วยการตัดกิ่งช่อมาชำ โตเร็วรวดเร็วทันใจ เนี่ย ต้นเล็กๆ1 ปีค่ะพี่น้อง ต้นนี้1 ปี ภูมิใจมาก ภูมิใจมากในความสำเร็จที่เราเพาะเมล็ดได้ โชคเก้าชั้นหรือหน้าวัวใบ ส่วนอันนี้ว่าจะส่งให้ป้าควรป้านี่ยังไม่ได้ส่งเลยป้าควร <laughs> เอาออกมาจากตู้เย็น ผมใส่ต้องเพาะละเผื่อมันเลยปีแล้วเม็ดมันจะฝ่อเดี๋ยวแกะให้ดูเด้อ นี่ป้าควรหลายเมล็ดอยู่นะ ป้าจีจะมาเพาะแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ส่งกลัวเม็ดมันฝ่อ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ป้า เห็นนี่ก็10 20เมล็ดอยู่ป้าควร เดี๋ยวเพาะเป็นต้นให้นะเดี๋ยวเจอกันคงได้ให้ป้าควรเป็นแบบเป็นต้นนะ กลัวเมล็ดมันฝ่อเดี๋ยวเพาะดีกว่านะป้าเนาะ เมล็ดหน้าวัวใบหรือโชคเก้าชั้นค่ะ ไม่ได้ส่งให้ป้าควรป้าควรขอไว้แต่ใส่ตู้เย็นไว้ ขอบคุณและสวัสดีนะคะพี่น้อง ที่แวะมาชม ป้าจีเพาะเมล็ด ต้นโชคเก้าชั้นนี่ค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หน้าฝนดูแลสุขภาพป้าจีทำเป็นชั้นคอนโดให้เขาเลย <laughs> สำหรับคนชอบลุ้นทุนน้อยพี่น้องลุ้นต้นเล็กๆ ซื้อก็หลายบาทอยู่นะ